สวัสดีจ้า ยายูรกินกาแฟดำก่อนพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้กินทุกมื้อทุกวันปานใดดอกพี่น้องแล้วแต่คิดอยาก กินกาแฟดำใส่ อันน้ำบักนาวนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง บักนาวมันหลายมันดกก็เลย ปาดบักนาวบีบน้ำ ชงใส่กาแฟดำกินล่ะพี่น้อง โอ้มื้อนี้คือ ปั่นผ้าเดะพี่น้องยายูร อ๋อ ปั่นผ้า สมัยทุกมื้อนี้เนาะอยู่เถียงนาเถียงใดก็มีไฟมีหยังใช้เบิดล่ะพี่น้อง อือ อือ กินได้ไปหรือร้อนแรงก็กินบ่ได้เดะยายูรนี่เป็นคนกินร้อนบ่ได้ร้อนแรงก็ลวกลิ้น ปากกินยาเนาะพี่น้อง อืม พอกินได้อยู่ตัวนี้ พาพี่น้องชมบักนาวติบักนาวปีนี้มันดก ซักผ้าปั่นผ้าไว้ บักนาวก็ได้ อืม ดกคักบักนาว พาชมแต่อยู่นี่แหละ อ้อมเถียงคือเก่าล่ะพี่น้อง ชมกบชมหยังไปเรื่อยเรื่อยล่ะพี่น้องเอ้อ ตื่นขึ้นพอบ่ได้เหงามีแนวเบิ่งแนวชมไป ธรรมชาติบ้านบ้านเรา เบิ่งต้นไม้ต้นไรไปจั่งซั้นล่ะ อือ อือ พาไปชมสวนผักนำ ผักรวมมิตร ปลูกถิ้มไว้ผักรวมมิตร <laughs> มีทุกอย่างพี่น้อง ผักแป้นนี่ปาดแฮ่งปาดดู๋แฮ่งงามคักพี่น้อง ปาดนี่ผักแป้นเรา แป้นโบราณเรา บ้านบ้านเราปาดออก ก็ปลงใหม่งามเร็วคือผักแป้นนี่ล่ะ ใบกะเพราใบผักอีตู่ไทย เอ้อเอ้อโอ้ยล้ม อ้อสั่นตะขันหมุนมา อันนี้ไปบ่ได้แล้วหกแล้วต้น มันพุงมันใหญ่ ผักอีหล่า ผักอีหล่าผัก ไอ้อิหยังก็เพิ่นเอิ้น ผักอีตู่ใหญ่ผักอีตู่ไทยใหญ่ บักหุ่งกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง พอได้ตำอยู่ดอกหุ่งก็ได้ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นบ่ดก มีสามต้นนี่ล่ะ เป็นหน่วย บ่ได้ไปถ่ายย่างไปถ่ายทางปาก เถียง น้องข้างเถียงน้องทางนั้น กั้นไก่ไว้ หลานชายเลี้ยงไก่ตีพี่น้อง อือ ต้นบักหุ่งก็หลายอยู่อยู่สวนน้องทางนั้น สวนน้องชายน้องสะใภ้ เขียคืน อืม เก็บไปกิน เหลือหน่วยเดียวสองหน่วยจ้ะเหลือหน่วยเดียวตัวนี้ เอากินกับป่น มื้อวาน หน่อไม้กออยู่ หน้าเตาฮ้างหน้าหม้องเฮ็ดกินก็ออก ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าทางหลังเถียงข้างเถียงทางพู้นก็สิมีอีกคือเก่าล่ะติ เพราะว่าฝนรินมาใส่ มันชุ่มดินชุ่ม มันก็สิเกิดพอได้กินอยู่นั่นล่ะบัดนี้ มันหันเกิดออกมาก็แห้ง ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ